สวัสดีครับสลัดเน่าเล่าข่าวโดยลุงศักดิ์พบกันอีกเช่นเคยสัปดาห์ที่ผ่านมาการเมืองไทยไวยิ่งกว่า Wi-Fi ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยปลดนายกทันทีที่ปลดนายกพรรคฝ่ายค้านโดยเฉพาะพรรคภูมิใจไทยรีบเตรียมตัวระดมพรรคการเมืองที่เหลืออยู่จากร่วมรัฐบาลเพราะว่ามีสิทธิ์ที่จะได้เป็นนายกต่อสี่เดือนเตรียมตัวรับเงื่อนไขของพรรคประชาชนส่วนฝั่งรัฐบาลเตรียมตัวถ้ามึงโหวตเลือกฝ่ายค้านด้วยกันแล้วดูดสสจากร่วมรัฐบาลไปได้เมื่อไหร่แล้วล่ะก็จะยุบสภาทันทีซึ่งเรื่องนี้พรรคประชาชนบอกว่าให้ยุบสภาตั้งแต่ที่คลิปเสียงนายกหลุดออกมาแล้วแต่พรรคเพื่อไทยดันทุรังและเช้าวันเดียวกันคือเช้าของวันที่สามกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดพรรคประชาชนหลังจากเตรียมตัวระดมความคิดจากสมาชิกพรรคทั่วทั้งประเทศแล้วก็รวมความคิดของสสจนประกาศออกมาเป็นความคิดของพรรคออกมาเป็นมติสนับสนุนอนุทินเป็นนายกหลังจากนั้นพรรคเพื่อไทยก็เปิดเกมบอกว่ายุบสภาตั้งแต่เมื่อวานแล้วเอ้าเมื่อวานเนี่ยเห็นอนุทินบอกว่ายังยังไม่ได้ยื่นยุบสภาแต่พอมาวันนี้เรียบร้อยครับพรรคเพื่อไทยโกหกอีกหรือเปล่าฟังพรรคประชาชนยื่นเงื่อนไขห้าข้อส่วนพรรคภูมิใจไทยเซ็นรับทราบทันทีและที่สำคัญปกติแล้วเนี่ยเวลาที่จะยกมือโหวตให้เขาจะมีการถ่ายภาพแล้วก็จับมือร่วมกันนะครับแต่พรรคประชาชนไม่มีเงื่อนไขนี้ครับเพราะว่าโหวตให้เพื่อแก้ไขปัญหานายกคนนอกแก้ไขปัญหาทางตันซึ่งคนที่เห็นด้วยก็อืมพอใช้ได้อยู่นะหรือว่าโอ้โหพรรคประชาชนนี่แนวคิดนี้เจ๋งมากแต่ถ้าคนไม่เห็นด้วยก็เสียอกเสียใจแล้วก็ผิดหวังกับพรรคประชาชนส่วนพรรคเพื่อไทยแล้วก็น้ำตาเล็ดกันไปตามๆกันแต่พรรคภูมิใจไทยต้องเซ็นยินยอมรับเงื่อนไขทั้งห้าข้อโดยเรียกว่าเซ็นกันคนละครั้งเพื่อไม่ให้มีภาพว่าไปร่วมมือกันสรุปเงื่อนไขห้าข้อรับเป็นที่เรียบร้อยแล้วเป็นรัฐบาลเพียงหนึ่งร้อยยี่สิบวันเท่านั้นหรือสี่เดือนโจทย์วันนี้มีข้อเดียวยอมตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยหนึ่งร้อยยี่สิบวันเพื่อเปิดทางเลือกตั้งใหม่ถามว่าคุ้มไหมหมายถึงว่าพรรคประชาชนคุ้มไหมแล้วประชาชนทั่วๆไปอย่างพวกเราคุ้มไหมแต่ไอ้คนที่เป็นรัฐบาลทั้งพกพรรคภูมิใจไทยและกับพรรคร่วมรัฐบาลเก่าพวกนี้ก็พวกเขาคิดว่าคุ้มแน่นอนแล้วจะคุ้มกันแบบไหนคุ้มกันยังไงแล้วเรื่องราวฉากทัศน์ต่อไปจะเป็นยังไงเดี๋ยวลุงศักดิ์จะสรุปให้ฟังวันที่ยี่สิบเก้าสิงหาคมศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้แพทองธารหลุดจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีผลพวงก็คือคณะรัฐมนตรีรักษาการหลุดทั้งยวงและตำแหน่งรักษาการก็มีคำถามตามขึ้นมาทันทีว่าสามารถที่จะยุบสภาตามที่พรรคเพื่อไทยแล้วก็คุณภูมิธรรมต้องการหรือไม่เพราะนายกรักษาการในประเทศไทยยังไม่เคยมีการยุบสภาเลยแม้แต่คนเดียวแล้วอำนาจรักษาการทำงานได้แค่ไหนอันดับแรกเลยทำงานประจำวันแบบปกติได้แน่นอนอันดับที่สองเวลาตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆก็ต้องมีการถกกันอยู่ในครม.และอันดับที่สามเป็นประเด็นเด่นที่สุดก็คือมีอำนาจยุบสภาได้หรือเปล่าซึ่งตรงนี้มีความจริงอยู่สองชั้นครับชั้นกฎหมายลายลักษณ์อักษรบางนิติศาสตร์ก็ชี้ว่ารัฐธรรมนูญไม่ได้ห้ามชัดว่ารักษาการยุบสภาไม่ได้เมื่อมองไปสู่ ชั้นความเหมาะสมนักนิติศาสตร์อีกฝ่ายก็ชี้ว่าถึงไม่ห้ามแต่มองถึงความเหมาะสมมันก็ไม่ควรเพราะอำนาจรักษาการควรอยู่ในกรอบจำกัดจำให้ขึ้นใจชอบด้วยกฎหมายกับเหมาะสมทางหลักการมันเป็นคนละเรื่องแต่เหมือนวนเวียนอยู่ในบ้านหลังเดียวกันและนี่แหละครับทำให้การยุบสภากลายเป็นดราม่าต้นเรื่องของเรื่องนี้เรียกว่าเมื่อเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นฝุ่นตลบกันทั้งคืนคนที่อยู่ในแวดวงที่จะล็อบบี้ดึงพรรคนู้นพรรคนี้เข้ามานี่นะครับคงไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันทั้งคืนก่อนไข่ไก่โฮมีข้อมูลมาจากรัฐรัฐบาลรักษาการมีใจความว่าทางเราได้ยื่นทูลเกล้าขอพระราชกฤษฎีกายุบสภาเรียบร้อยแล้วตั้งแต่วันที่สองกันยายนอ้าวภูมิธรรมวันที่สองตอนเย็นบอกว่ายังยังไม่มีการยื่นแบบนี้ขี้โกงนี่ว่าโกหกตลดตอแหลแบบนี้ไม่ดีนะแต่ประเด็นการยื่นนี้มันยังไม่ยุบในทันทีจนกว่าจะมีพระบรมราชโองการจากพระมหากษัตริย์องค์มกรแต่ระหว่างทางก็มีข่าวตีกลับมาจากสำนักองคมนตรีบอกว่าข้อมูลทั้งหมดเนี่ยมันยังขัดแย้งกันอยู่มาตรวจสอบอีกทีสุดท้ายนะครับสนามที่เราเห็นสภายังไม่ปิดการยื่นโหวตนายกขบวนการต้องสามารถเริ่มได้ทันทีและแล้วเข้าสู่การช็อกอารมณ์ครั้งยิ่งใหญ่ของคนที่สนับสนุนพรรคประชาชนรวมถึงคนที่สนับสนุนพรรคเพื่อไทยด้วยเพราะพรรคประชาชนประกาศหนุนอนุทินเป็นนายกคนที่สามสิบสองโดยไม่เข้าร่วมรัฐบาลเอ้ามีอย่างนี้ด้วยเหรอวะพรรคที่มี คะแนนเป็นอันดับหนึ่งของสภาหนึ่งร้อยสี่สิบสามโหวตให้พรรคอาพรรคภูมิใจไทยที่เป็นคะแนนเป็นอันดับสามมีอยู่หกสิบเก้าคนได้เป็นนายกรัฐมนตรีโดยไม่เข้าร่วมรัฐบาลพร้อมทำ เอ็ม โอ เอ ห้า ข้อที่ตั้งใจล็อกเกมจบสี่เดือนแล้วเดินหน้าสู่คูหาการเลือกตั้งสรุป เอ็ม โอ เอ ห้า ข้อแปลแบบภาษาคนทำไมไม่ยอมทำ MOU ยังเข็ดอยู่เว้ยเจอพรรคเพื่อไทยแม่งฉีกมาแล้วคราวนี้มา เอ็ม โอ เอ ดูซิมันจะฉีกอีกไหมพรรคภูมิใจไทยข้อหนึ่งยุบสภาสี่เดือนตั้งนาฬิกาถอยหลังนับหนึ่งร้อยยี่สิบวันทันทีตอกติ๊กตอกติ๊กตอกข้อสองเดินหน้าแก้ไขรัฐธรรมนูญเปิดทางประชามติมีสสรแล้วก็มีรถแมพแบบชัดๆข้อสามรัฐบาลเฉพาะกิจทำเฉพาะงานจำเป็นไม่ยืดเยื้อข้อสี่ห้ามรวมเสียงเพิ่มจนกลายเป็นเสียงข้างมากถ้าเก็บงูเห่าจนกลายเป็นเสียงข้างมาก เอ็ม โอ เอ สะดุดทันทีข้อห้ามีกลไกติดตามรับผิดชอบถ้าผิดสัญญารับรองมีค่าเสียโอกาสทางการเมืองแน่จุดสำคัญก็คือหนุนให้เป็นรัฐบาลแต่ไม่เข้าร่วมและล็อกไม่ให้กลายเป็นเสียงข้างมากเพื่อบีบให้ทุกอย่างจบในสี่เดือนมาถึงบทที่ห้าพรรคภูมิใจไทยรับเกมรัฐบาลเสียงข้างน้อยตอนเที่ยงของวันที่สามกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดรวมเสียงได้หนึ่งร้อยสี่สิบหกเสียงประมาณบ่ายวันเดียวกันทางฝั่งพรรคภูมิใจไทยตั้งโต๊ะแถลงรับเงื่อนไขทุกข้อต่อหน้าสื่อพร้อมรายชื่อสสหนึ่งร้ ร้อยสี่สิบหก คนเป้าหมายเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยเดินงานเท่าที่จำเป็นตามข้อตกลง เอ็ม โอ เอ กับพรรคประชาชนแล้วเดินหน้ายุบสภาตามกรอบเวลาเรื่องนี้เป็นประวัติศาสตร์ของประเทศไทยเลยนะครับแล้วรัฐบาลเสียงข้างน้อยจะอยู่รอดได้ยังไงล่ะครับอย่างน้อยเนี่ยต้องผ่านโหวตไว้วางใจการจัดสรรงบประมาณถ้าไม่ผ่านเรื่องนี้รับรองล้มแน่นอนรัฐบาลเสียงข้างน้อยนี้เพราะฝ่ายค้านมีเกือบสามร้อยหกสิบเสียงประมาณสามร้อยห้าสิบสี่เสียงพรรคประชาชนกับพรรคเพื่อไทยเงื่อนไขชัดๆก็คือพลาดครั้งเดียวอาจจบงานก่อนเงื่อนไขหนึ่งร้อยยี่สิบวันทันทีบทที่หกขั้นตอนของกฎหมายผ่านมือวันนอแบบง่ายๆก็คงไม่ใช่สาขาสองของพรรคเพื่อไทยครับซึ่งเรื่องนี้เป็นคำถามที่ทุกคนอยากรู้วันที่เท่าไหร่วะถึงจะโหวตนายกได้คำตอบก็คือตอนนี้สภายังมึนๆมันอยู่ที่เงื่อนไขสองอย่างครับหนึ่งเรื่องยุบสภาถ้าเกิดกลับมาเร็วเกมย้ายไปโหมดเตรียมเลือกตั้งครับสองถ้ายังไม่โปรดเกล้าประธานวันนอก็มีโอกาสเตรียมเรื่องวาระการโหวตนายกซึ่งวันนอหันซ้ายหันขวาทำดึงดึงทวงทวงไว้ก่อนซึ่งทั้งหมดต้องดูความพร้อมทางเอกสารก่อนครับแต่คร่าวๆแว่วๆมานะครับจากผีเสื้อที่ส่งออกไปสำรวจออกไปสอดแนมเขาบอกว่าวันที่ห้ามีโอกาสระหว่างนี้ยังมีตัวแปรกฎหมายที่โผล่ออกมาอีกนะครับเช่นมีการยื่นคำร้องต่อศาลปกครองเพื่อรับรองอำนาจรักษาการหรือคำร้องอื่นๆเกี่ยวกับความชอบธรรมด้วยขั้นตอนต่างๆบทที่เจ็ดเสียงด่าสวดจากประชาชนทั้งฝ่ายเดียวกันและก็ฝ่ายตรงข้ามช่วงนี้เป็นช่วงพีคของทุกคนที่ร้อยละอุเตรียมถล่มพรรคส้มพรรคประชาชนทั้งสมาชิกแท้ๆ voter แท้ๆกับ voter เทียมๆมีทั้งนักกิจกรรมฝ่ายประชาธิปไตยแกนนำของพรรคการเมืองฝ่ายตรงข้ามและนักวิชาการต่างๆรวมถึง commentator ออกมาวิพากษ์วิจารณ์พรรคประชาชนอย่างหนักหน่วงมากครับใจความหลักๆมีสามชุดชุดแรกออกแนวศีลธรรมอุดมการณ์พรรคประชาชนไปหนุนพรรคที่เป็นตัวแทนของกลุ่มอนุรักษ์โครงสร้างเก่าเข้ากับทรยศอุดมการณ์ที่เคยสัญญาไว้กับประชาชนซึ่งตรงนี้ครับมันเป็นความเห็นทางการเมืองมีน้ำหนักในเชิงจริยธรรมแต่ต้องแยกออกจากข้อเท็จจริงทางกฎหมายอีกชุดหนึ่งก็คือชุดยุทธศาสตร์ทางการเมืองยกเกมให้กับฝ่ายอนุรักษ์นิยมเททักษิณอันนี้น่าจะเป็นแนวคิดของพวกเพื่อไทยพวกแบกหรือเปล่าเนี่ยทำให้เพื่อไทยกลายเป็นฝ่ายค้านดูเหมือนจะสบายใจใช่ไหมครับแบบเนี้ยมันเป็นการอ่านเกมซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะถูกหรือจะผิดเพราะฉะนั้นต้องจับตาดูดูอะไรล่ะครับก็ดูผลลัพธ์ในสภาว่าจะมีการบิดพลิ้วอะไรหรือเปล่าแล้วทุกอย่างมันก็จะไปอยู่ในกล่องเลือกตั้งสุดท้ายหนีไม่พ้นครับข้อกล่าวหาเรื่องมีดีลหรือเปล่าแล้วก็จะปิดคดีตัวเองหรือเปล่าดีลช่วย สี่สิบสี่ สสจากคดีจริยธรรมแก้กฎหมาย หนึ่งหนึ่งสอง ในสภาด้วยนะดีลนี้มีคำตอบให้ครับคำตอบก็คือถ้าเกิดพรรคภูมิใจไทยไปช่วยพรรคประชาชนให้ สี่สิบ สี่สิบสี่ สสเนี่ยหลุดพ้นจากคดีเท่ากับพรรคประชาชนจะมาเป็นคู่ต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่พรรคภูมิใจไทยจะยอมเหรอแล้วคดีหัวสวที่พาดพิงแวดวงการเมืองตรงนี้สำคัญมากแล้วก็มีหลายเรื่องอยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวนของ ดี เอส ไอ ตอนนี้ยังเป็นแค่ข้อกล่าวหายังไม่ได้มีคำวินิจฉัยแบบเด็ดขาดสรุปแล้วนะครับประชาชนทุกคนรวมทั้งนักวิชาการ commentator ต่างๆต้องแยกข้อกล่าวหากับข้อกังหาข้อกังขาออกให้ได้ก่อนครับข้อเท็จจริงและเอกสารทางการให้รู้ให้แยกให้ชัดเจนไม่อย่างนั้นเถียงกันไม่จบแล้วเรื่องนี้จะมีคำตอบให้กับประชาชนยังไงเอาลุงศักดิ์ตอบให้แบบคร่าวๆก่อนก็ได้คดีหัวสวถ้าเกิดมันมีการตุกติกเนี่ยนะไอ้รัฐบาลมีเสียงแค่หนึ่งร้อยสี่สิบหกกับฝ่ายค้านสามร้อยห้าสิบสี่จับตาดูสิครับพรรคเพื่อไทยอย่านอนตีพุง <laughs> ในเมื่อคุณรู้สึกว่าพรรคประชาชนไปดิวกับพรรคภูมิใจไทยพวกคุณต้องร่วมกันเป็นหูเป็นตาสอดแทรกสอดสาย ดี เอส ไอ ที่คุณวางตัวคนเอาไว้น่ะเอาไปจัดการถ้ามันเกิดตุกติกซัดให้เต็มเหนียวเลยแบบนี้ดีไหมครับมาช่วยกันบทที่แปดที่พรรคเพื่อไทยออกมาโวยวายตีโพตีพายบอกว่าโอ้ยเป็นการบิดเบี้ยวประชาธิปไตยรัฐบาลเสียงข้างน้อยมีที่ไหนในโลกเดี๋ยวในโลกนี้มีรัฐบาลเสียงข้างน้อยอยู่เต็มไปหมดตามสถานการณ์ของการเมืองในประเทศนั้นๆแล้วเขาอยู่กันยังไงแคนาดาและสหราชอาณาจักรเขาใช้ Confidence and Supply ทำสัญญาว่าจะหนุนโหวตความไว้วางใจบวกงบประมาณเพื่อแลกกับนโยบายบางชุดเน้นบะเดนมาร์กสวีเดนนอร์เวย์เขามีวัฒนธรรม Negative Parliamentarism รัฐบาลไม่จำเป็นต้องมีเสียงข้างมากเพื่อผ่านสิ่งที่รัฐบาลต้องการแต่ต้องไม่มีเสียงข้างมากเพื่อคว่ำเลยได้เห็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยบ่อยในแถบแถบสแกนดิเนเวียนี่แหละครับสเปนเยอรมันก็มีนะครับเขามีระบบ Constructive No Confidence ก่อนจะล้มรัฐบาลต้องมีการเสนอนายกคนใหม่ก่อนเมื่อมีการเสนอนายกคนใหม่พร้อมกันทำให้รัฐบาลล้มยากขึ้นบทเรียนเดียวกันทุกประเทศถ้าเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยแล้วอยู่รอดได้หนึ่งเขาเขียนข้อตกลงให้ชัดครับว่าใครรับผิดชอบอะไรสองเขามีการกำหนดเส้นตายมีตัวชี้วัดไม่ใช่สัญญาลอยๆแล้วจะฉีก MOU เมื่อไหร่ก็ได้แล้วก็หน้าด้านตะบัดจัดอ้างนู่นอ้างนี่แบบพรรคแถวๆนี้นะครับตอนนี้กำลังดิ้นเป็นกิ้งเกลือเฮ้ยเป็นไส้เดือนถูกขี้เถ้าสามต้องมีการสื่อสารอย่างโปร่งใสเป็นจังหวะทุกรายสัปดาห์ตอนนี้ประเทศไทยกำลังพัฒนาเข้าสู่ระบบการทดลอง เอ็ม โอ เอ สี่เดือนประวัติกันที่วินัยของสัญญานี่นะครับอย่าลืมนะครับพรรคภูมิใจไทยเนี่ยจะคล้ายๆกับพรรคของพรรคชาติไทยของคุณบรรหารเมื่อตอนปี สี่สิบ ครับตอนนั้นนะครับไม่มีใครนึกเลยครับว่าหลงจู้อย่างคุณบรรหารเนี่ยนะครับซึ่งเขาเรียกว่าพรรคปลาไหลต้องการเป็นรัฐบาลไม่ยอมเป็นฝ่ายค้านแต่เมื่อเป็นรัฐบาลตอนช่วงปี สี่สิบ สามารถทำให้รัฐธรรมนูญปี สี่สิบ เกิดจากประชาชนเต็มที่สำเร็จทั้งๆที่เขาเนี่ยน่าสงสัยไม่ต่างจากอนุทินเลยครับแล้วก็เข้าสู่บทที่เก้าครบหนึ่งร้อยยี่สิบวัน กับสามฉากทัศน์ที่เราจะจำลองให้ดูฉากทัศน์ที่หนึ่งครับเข้าสู่โหมดเลือกตั้งด้วยการประกาศยุบสภาอันดับแรกต้องมีรถแมพการแก้รัฐธรรมนูญมีการสื่อสารอย่างชัดเจนแล้วเข้าสู่ขั้นตอนเลือกตั้งทุกคนเอาการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยไม่ว่าจะข้อดีหรือข้อเสียหรือไม่เห็นด้วยหรือจะมีนโยบายอะไรมาอยู่ในการหาเสียงเลือกตั้งฉากทัศน์ที่สองถ้ายังไม่โปรดเกล้าให้โหวตนายกรัฐบาลเสียงข้างน้อยหนึ่งร้อยสี่สิบหกเสียงต้องผ่านโหวตสำคัญให้ได้โดยเฉพาะเรื่องงบประมาณจะผ่านวัดยติการไว้วางใจหรือไม่พรรคภูมิใจไทยจะทำตาม เอ็ม โอ เอ แบบเป๊ะๆหรือเริ่มจะบิดฉากทัศน์ที่สามเมื่อคดีใหญ่ชนหน้าถ้าคดีหัวสวหรือสี่สิบสี่สสเดินหน้าอย่างแรงใครสักฝ่ายเสียหลักเกมเปลี่ยนมือกลางอากาศสรุปทั้งหมดนี้เกมนี้มันจะวัดกันที่วินัยและก็สัญญาและเอกสารจริงๆไม่ได้อาศัยวาทกรรมล้วนๆและถ้าทั้งหมดนี้นะครับพรรคภูมิใจไทยกับพรรคร่วมรัฐบาลเสียงข้างน้อยทำตาม เอ็ม โอ เอ ได้แบบตรงโปร่งใสอย่างสม่ำเสมอการเลือกตั้งใหม่ก็ชัดส่วนใครชนะเนี่ยก็ไปดวลกันในคูหาซึ่งถ้าดูตามรูปการแล้วเนี่ยพรรคร่วมรัฐบาลโดยเฉพาะพรรคภูมิใจไทยเขาก็ต้องควบคุมแล้วก็พรรคประชาชนก็ต้องควบคุมส่วนพรรคเพื่อไทยเนี่ยจะตีรวนหรือจะควบคุมเนี่ยต้องจับตาดูไปไปมามาแล้วนะไม่ใช่จับตาดูพรรคภูมิใจไทยนะต้องจับตาดูพรรคเพื่อไทยอันนี้น่ากลัวกว่าครับซึ่งเรื่องราวทั้งหมดนี้อยู่ที่เพื่อนๆครับแล้วก็พรรคภูมิใจไทยพรรคประชาชนแล้วก็พรรคเพื่อไทยจะทำให้ประเทศนี้เดินหน้าไปยังไงซึ่งบางคนก็บอกว่าเอ้ยพรรคเพื่อไทยเนี่ยเวลามาอยู่ฝ่ายค้านเนี่ยสติเขาจะกลับมาเพื่อจะตรวจสอบรัฐบาลแต่ตอนไปเป็นรัฐบาลเนี่ยสติสตังเขาจะหลุดลุ่งลิ่งแล้วก็ทำตามอำเภอใจของนายทุนที่มาดีลกับหัวหน้าไอ้ไม่ใช่เจ้าของพรรคของเขาซึ่งเกมเกมนี้เป็นเกมหยุดทักษิณหรือเป็นเกมสนับสนุนพรรคภูมิใจไทยก็ยังมีบางคนนะครับเขาจะวิเคราะห์ว่าเฮ้ยอย่างเงี้ยนะพรรคอ่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยมันตายแง่แก่อยู่แล้วนะเราไปโหวตหนุนอนุทินไปหนุนพรรคภูมิใจไทยทำให้พรรคภูมิใจไทยยิ่งใหญ่ขึ้นมาแล้วต่อไปพรรคประชาชนจะไปต่อสู้ได้ยังไงเออมองทางการเมืองนะครับกลุ่มลูกค้าไอ้ไม่ใช่กลุ่มแฟนคลับหรือกลุ่มคนที่รักพรรคประชาชนก็จะเป็นคนละกลุ่มกับคนที่รักพรรคภูมิใจไทยครับไม่เคยมีหรอกครับโอ้โหจะไม่เลือกพรรคภูมิใจไทยแล้วจะหันมาเลือกพรรคประชาชนคนละกลุ่มซึ่งตรงนี้ถ้ามองให้ดีๆพรรคภูมิใจไทยกับพรรคเพื่อไทยต่างหากครับที่จะมีกลุ่มมวลชนที่ใกล้เคียงกันแล้วก็จะมีมวลชนของพรรคประชาชนกับพรรคเพื่อไทยที่อาจจะเคยใกล้เคียงกันแต่ตอนนี้พรรคเพื่อไทยทำลายความสามารถที่จะเชื่อมโยงกับประชาชนของเขาลงสิ้นซากแล้วโดยเฉพาะคนที่อยู่ในพรรคเพื่อไทยที่เคยยินดีปรีดาตอนเป็นรัฐบาลตอนนี้นะครับกรีดร้องแผดร้องด้วยเสียงโหยหวนแล้วก็ยกแม่น้ำทั้งห้าบอกว่าพรรคประชาชนทรยศประชาชนลืมอุดมการณ์เป็นเมื่อพรรคเพื่อไทยลืมอุดมการณ์จนถึงจุดจบณวันนี้พร้อมกับดิวที่พรรคเพื่อไทยกับคุณทักษิณชอบทำกันเสมอและเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้พรรคประชาชนเดินทางผิดหรือพรรคประชาชนมีความเก๋าเกมรักษาสภาพรักษาสมดุลในการใช้ทุกจังหวะเป็นโอกาสแล้วเพื่อนๆนะครับคิดเห็นว่ายังไงมาแลกเปลี่ยนกันถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนสลัดเน่าเล่าข่าวโดยลุงศักดิ์เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับบ้านเมืองก่อนใครนะครับผมและถ้าชอบเรื่องราวแบบนี้มาชมไลฟ์สดทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ได้นะครับเวลาห้าโมงเย็นเป็นต้นไปคิดใหญ่ทำเป็นเหม็นทุกโครงการสลัดเน่า